มาคุณลิสามาเก็บบักบวบนี่ไปแกงใส่นี่ นี่ซ้ำนี่พอได้กิน นี่
นี่ไง อันหนึ่ง
เอา
นี่ไงนี่
เออเก็บเอาเก็บเอาเลยคุณลิสาเบิ่งเนี่ยนี่พี่น้องคุณนะ
ไม่ต้องเอาลายเลยเอาแบบแกงหนึ่งถ้วยแหละพอดีอร่อยอร่อย
ปาดญาติกันกินอย่างนี้เหรอ อันนั้นน่ะมันเป็นหมักบวบสั้นนะ
อันนี้เรา
แมน
กินได้
มันจะมีหมักบวบสั้นกับหมักบวบ
มาบวบป้อมก็มาบวบยาว
ยาว แม่น
ลืมไปอืม
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้กับพบพ้อกับสาวภูพานเนาะค่ะ อยู่ที่เถียงนาน้อยของสาวภูพานจ้า อยู่กับน้องอะไรครับ น้องชื่ออะไร น้องชื่อนันน้ำ น้องอายุเท่าไหร่แล้ว ท้องขวบ ท้องอย่างนี้ <laughs> มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องบรรยากาศก็ดีดีค่ะ เบิดเบิดมือค่ะพี่น้อง ลมวีวีอยู่เถียงนาน้อย อยู่กับตัวแสบ <laughs> ไปลงไป ดื้อไป น้าน้ำจะพาไปดูอะไรลูก ดูอะไรครับ ไหนไหน โอ้ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเห็ดครับผม โอ้ เห็ดดอกใหญ่จังเลย เอาไปให้ย่าไหม เอาไปให้ย่าเนาะ ไหนลูกอึ๊บอ่ะ เดี๋ยวอีกดอกนึงอีกดอกนึง อ่ะ ไปให้ย่า ไปเอาไปให้ย่าเลย ย่าอยู่ไหน โอ้ ไปให้ย่า
ไหนไหน
ไปให้ย่าเลย
ไหนไหน
เห็ด
ขอบคุณครับ โอ้โห เห็ดนี่
โอ้โห
สองดอก โอ้โห เห็ด
สวนสาวภูพานระบบน้ำได้การขนาดจ้าพี่น้อง คุณอันเพิ่นซื้อหัวสปริงเกอร์มาใส่ให้แล้วจ้า แบบได้การเลยจ้า <laughs> บ่เมื่อยแฮงค่ะพี่น้องบัดนี้ เปิดโฮสเลยจ้ะใหญ่เอาแค่หัวสปริงเกอร์เนาะจ้ะ เปียกชุ่มชื้นหมดทุกหม้องเลยบัดนี้ ได้การขนาดจ้าป๊าดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นตา ฝนตกขนาดเลยจ้าเบิ่งแหน่ลมแฮงคักจ้า พู้นนะ ข้าวก็พลิ้วไหว นี่สาวภูพานก็หดเรียบร้อยหมดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ชุ่มชื้นเบิดแล้วค่ะ ผักก็ได้ มะเขือลูกกระเด็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า <laughs> ยังบ่ทันใหญ่เนาะ ย่างไปย่างมาก็ลักเด็ดของแม่เลยจ้า ผักบุ้งเฮามื้อนี้เขียวงามแล้วเนาะค่ะพี่น้อง โอ้โห นี่ผักเฮาแต่ละแปลงก็ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไปเลยจ้ะพี่น้อง ได้การอีหลีจ้ะ สปริงเกอร์อันละยี่สิบบาทค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นอันเพิ่นซื้อมาทดลองเบิ่งเนาะ ได้ผลเกินคาดค่ะ ส่วนมะเขือเทศเฮาก็เขียวงามคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เห็นหมากแดงๆพร้อมพู้นน่ะ เนี่ย หมากมันก็สอดไว้ข้างล่างพู้นน่ะพี่น้อง มันอยู่ใต้ใบเนาะ ใบมันงามโพด ค่ะ โอ้ ลมแรงอีหลีมื้อนี้ ตำบักหุ่งเหลืองกินกับแม่ย่าช่วงเที่ยงค่ะพี่น้อง ช่วงแลงๆเดี๋ยวคุณแม่นก็ตามมาเนาะค่ะ คุณแม่นว่าจะหาเมนูเด็ดมาทำกินอยู่เถียงนาสาวภูพานว่าซั่น รอเมนูเด็ดค่ะพี่น้อง ลูกชายก็ยังไม่ตื่นค่ะพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็กำลังนอนหลับเนาะ กินข้าวแล้วเพิ่นก็นอนค่ะพี่น้อง กินข้าวแล้วกินนมแล้วนอนพู้นสี่โมงห้าโมงแลงพู้นน่ะจั่งตื่นจ้ะ ปลากะสีอำลำแท้เนาะแม่
ดังคือ
ครับ เอ้า โอ้ คุณแมนคุณอลิสามาฮอดแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ
ผมแมนค้นเดินป่าคนหน้าตาดีหากินมานมันครับพี่น้อง
อันข่อยสิว่านั่นหน้าเจ้าน่ะขาวกว่าคุณอลิสาอีกเดี๋ยวนี้นะคุณ
แม่นบ่
ออร่าเลยเนาะ
แม่น
แม่นบ่ออร่าบ่
<laughs> กะโพดกะโพดเนาะเหรอ
เขาใส่ครีมตัว
ป๊าด
ครีมใส่ครีม
ครีมหยัง
ครีมล็อก
<laughs> ป๊าด อิหยังคือเต็มโต๊ะเต็มอันนั้นแท้คุณแม่น
บ่มื้อนี้ มากินข้าวแลงนำไหม
โอ
บ่ได้มาโดน้เติบแล้ว เป็นเดือนแล้วบ่
ป๊าด
แม่นบ่
เกือบ
ลูกสาวแม่ยายเกือบเดือนแล้วเนาะ
นี่น่ะ
ฮอด มะนาวก็เอามาฝาก
บักนาว
ป๊
อันนี้กิ
แล้วก็
าด
นกินข้าวปุ้นไม่ได้ก็เลยเอาเส้นนี้มาลวกกินกับตำไทย
บักฮุง
จะกินตำไทยนะ
จะกินตำไทยนะ
ไข่น้ำครับ
ป๊าด บ่แม่นคุณอั๋นซื้อมาบ่คุ้นๆ
ไข่พร้อม แม่นบ่ เอ้านี่ว่าของข่อยไหม แม่นเนาะ
ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้ไปหาได้ติดงานเลี้ยงเด้คุณแม่น
เออติดงานเลี้ยง
แม่นอยู่
งานงานเลี้ยงนี่บ่มีเลิกลานะ
แม่น
เออ
งานเลี้ยงนี่บ่มีเลิกลา
นี่พิเศษครับว่าจะเอากบเอากบมาแกงใส่กับดักมือว่านครับได้ห้าตัว
โอ้ ป๊าดเจ้าคือหมานแท้คุณแม่น
โอ้คนหน้าตาดีหากินหมานคือว่าหั่นล่ะแกงใส่บวบเนาะก็เห็นบวบเจ้านะหลายหลายไหมอ่ากบกิโล
ปาดติโธ ป๊าดโต
เจ้าโชว์ฝีมือแล้วบ่
ข่อยอีกแล้ว
ก็เจ้าล่ะของเจ้า
มันสิเป็นตากินบ่ล่ะ
กิน
ป๊าดบ่มีผู้ใดเฮ็ดแนวกินสู้เจ้าแล้วคุณแม่น
แม่นบ่
แม่น
เอาซะจัดไปซะ
ข้อยย้องกินได้บาดนี้นะ
ของสาวภูพานน่ะข้อยเห็นน่ะ ทอดปลา ไปเบิ่งดู
เจ้าอยากบ่
<chuckles>
ไปไปไปหิวข้าวอยู่นี่ใส่ท้องท้องก่อนเนาะ
นี่ตำบักหุ่งข่อย
ใส่
กินกับแม่ย่า
เอ้าไม่หยังอันนี้ป๊าดอันนี้แหละถูกทอดทิ้งเป็นอย่างนี้แหละ
ถูกทอดทิ้ง
เออกินได้บ่ล่ะ
ทอดทิ้งเหรอ
ข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุก
เอาคันกินได้ก็สิเหลือบอกคุณแม่น <laughs> ก็สันสิว่าถูกทอดทิ้งบ่
เอาไว้ให้หยังใส่ ทิ่มให้โกบอนกินมันยังบ่ไปกินได้นี่นะ
โอ้ย
ปลาแดกตอน
แซ่บแซ่บ
บ่แซ่บดอกถ้าแซ่บมันบ่ยั่ง
ข่อยยังไม่ได้กินเลยข่อยค่าค่างานเลี้ยง
ยังบ่กิน เหรอ
<laughs>
อ่าๆบ่ว่ากัน
มานะนะมาสวัสดีครับก่อนเร็วอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้คุณอันก็มาแล้วมาพร้อมกับคุณแมน
มาแล้วครับ
มาก่อนคุณแมนอีก <laughs> มาคุณลิสามาเก็บบักบวบนี่ไปแกงใช่นี่ นี่ซ้ำนี่พอดีกิน
เออประมาณนั้นเนาะ
นี่
นี่ไง อันหนึ่ง
เอา
นี่ไงนี่
เออเก็บเอาเก็บเอาเลยคุณลิสาเบิ่งเนี่ยนี่พี่น้องคุณละ
ไม่ต้องเอาหลายเด้อ เอาแบบแกงหนึ่งถ้วยน่ะพอดีอร่อยอร่อย
ปาดญาติกันกินอย่างนี้เหรอ
ใช่
อันนั้นน่ะมันเป็นหมักบวบสั้นนะ
อันนี้เหรอ
แมน
กินได้คือเก่า
มันจะมีหมักบวบสั้นกับหมักบวบ
มาบวบป้อมก็มาบวบยาว
ยาว แมนจ้ะ
นี่ก็ได้มั้งมันอยู่กระดองแล้ว
แมนเอาโลดนี่
ตะเลง โอ้ขนาดนี้กับฉันอันนั้นแล้วลายแล้วพอแล้วมั้ง
<laughs> พอแล้วบ่
พอแล้วมันมีมันมีหน่วยไหนอีเด
โอ้มันซ่อนอยู่ก็มีได้จนแก่ก็มีนะ
นี่ไง ตัวนี้นะ
เอาไหมเอาเลย
ได้บอเอาเลยหน่วยนี้แหละ แล้วก็พอ
บรรยากาศทุ่งนายามแลงๆจ้ะพี่น้อง ตามสบายเลยเด้อคุณแม่นคุณอลิสา คิดว่าเป็นเถียงตัวเองเลย
เออ คือว่าเถียงเจ้าของหั่นล่ะ
<laughs> ทางนี้กะ
ไปคุณกินปลามาพี่กินเขา
ป๊า ด เบิ่งเนี่ย
กินข้าว
เฮ็ดกินได้แล้วเด้พี่น้องมึง แผลเพิ่นกะบ่มีปัญหาหยังเลยจ้า
เพิ่นก็อยากกินปลาแดกแล้วแต่ว่าอดก่อน
เบิ่งเนี่ย <laughs> ปลาแดกก็อยากนำหมู่พี่น้อง อดก่อน
กินตำไทยไปก่อนช่วงนี้
มาเพื่อให้อยากกินตำไทยเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> จัดไปเดี๋ยวสาวภูพานจัดให้เลย
แม่น
เด็ดๆมื้อนั้นหวานโพดเนาะ
แม่น
มื้อนี้เอาส้มเนาะ
มื้อนี้
<laughs>
มื้อนี้อ่ะมากินโตโนตที่นี่นะ
โอ้ ได้เลย ยังบ่เบิดครึ่งอยู่ทางนี้นะ เพราะว่าบ่มีคนกินนำ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็หมด
<laughs>
เดี๋ยวจะมาบ่อยกว่านี้อีก หายดีก่อน
ข่อยสิมาบ่อยๆเลย
บ่ โอ้คุณ
เพราะว่าข่อยข่อยบ่อยากให้คนเบิ่งเจ้า
<laughs> บ่
มันมีคนว่าบ่เบิ่งคนถ้าถ้ามีข่อยสิบ่เบิ่งแหละข่อยก็สิมาคุมื้อคุมื้อ
<laughs> บ่
ข่อยสิบ่ให้คนเบิ่งเจ้าข่อยก็สิมาคุมื้อเลย
<laughs> มาเลย โอ้ คุณอัน
ครับ
ศีลฟื้นบ่อ้าย
แม่นจ้า ฉีดฟืนก่อน
ป๊าดติโถงานถนัดเนาะนี่เนาะ
ใส่
อันนี้ก็กำลังจะลวกเส้นให้คุณอลิสาจ้ะพี่น้อง เพิ่นกินข้าวปุ้นบ่ได้เพิ่นก็เลยเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ มาลวกเพื่อที่จะกินกับตำ ตำกะตำอันตำไทยค่ะพี่น้อง กินปลาร้ายังบ่ได้เนาะค่ะ โอ้ คุณอลิสาแล้วล่ะ ลวกเส้น
แล้ว
มาติโถอย่างไวเนาะ แสดงว่าหิวแล้วเด้นี่เนาะ
หิวหิวหิวส้มตำ
หิวแล้ว
โอ้ คันกินแบบ
อือหือ
ปลาแดกนี่คักเลยเดะเนาะ
แม่นคุณอลิสา คันปลาแดกนี่ได้การเลยจ้ะ ปาดติโถ กินเบิดนี่เสอะ
อาก็
ขี่รถเมื่อบ่ได้เด้อเจ้า
กินหลายคน
อึ่งท้องหั้นนะ <laughs>
มา แกงกบก่อนครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็ใส่ข้าวเบียร์เนาะข้าวเบียร์ครับข้าวเบื่อเผ็ดบ่บ่ปาก
ตามใจพ่อครัวเลย
นะตำให้มุ่นอุ้ยปุ้ยนะครับ ใส่กับมะขิด หอมแดงมีไหม
หอมแดงหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว ปลูกเด้อ ปลูกเด้อ
นั่นแหละ เจ้าบอกข่อยยังบ่ได้เอามาปลูกเลยคุณแม่น
ตำเครื่องแกงก่อนนะครับ แกงแซ่บๆมานี่ เปลี่ยนบรรยากาศก่อนนะครับ ถ้าเราเอาไปถือน้ำร้อน มันจะตุดนะ มันจะนั่นอก
มันจะตุด <laughs>
มันจะนั่งอกอกนะ เออ
มันจะติดมันจะตาบ้าน
ได้การเด้มื้อนี้มีพ่อครัวเนาะ
เออ นะ พอแล้ว ใส่เลยครับ
ใส่เดี๋ยวใส่หม้อนี่ละ
หืม
ใส่หม้อนี่
ว่าปลาแดกยังบ่ใส่ไหม
เอ้า ใส่เลยคุณแม่น
เห็นบ่ ใส่ได้สิบ่
<laughs>
อืม
ทอดใส่อันนี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วนี่
กระปุกไหนก็ได้ใช่ไหม
ต้องคลนนะครับ ไม่คลนมันจะติดหม้อนะ
ใช่ไหมกระปุกไหนก็ได้
ใช่แล้วคุณอลิสา
สูตรนี้มาให้ลูกสาวแม่ยายกินด้วยนะครับ เพราะว่าจะใส่ปลาแดก ปลาร้า
จ้ากินเลยจ้าขอแค่ได้กินส้มตำจ้ะ
<laughs>
เพิ่นมากินกบครับ เพิ่นมากินประเภทเดียวกันครับ
โอ้
แม่นบ่
หาว่า
โอ้ ยพอรูปหล่อ
ต่อไฟหล่น
<laughs>
มา น้ำเดือดแล้วครับ เอากบลงไปต้มให้สุก แม่นบ่ เขาแกงแบบนี้บ่
อืม
แม่นจ้ะ
บ่คาร่นเด้อครับ มันจะคาว กึดหม้อไว้ครับ อยู่ไสล่ะอันกึด
ปิด
เออ
ฝาปิด
อยู่ไส
บ่มี
ไม่มีหม้อตัวนี้ไม่มี
บ่มี
ไม่เป็นไรมันยัง
บ่บ่มีจักหม้อเลย ฝาปิดนะ <laughs>
ไฟมันยอนแล้วเธอเติมไฟแน่
กินไหม กินไหมแกงกบ
น้าน้ำ
กิน
กินแกงกบไหมลูก
อืม เอา
กินไหม
รอให้กบสุกก่อนนะครับ ค่อยปรุงรส มา สุกแล้วครับ ปรุงรส น้ำปลาร้า สองช้อนพอครับ สูตรกะ ข้าวเบื่อนะ
กระเบือตีซ้อนติ
แมน นี่ นี่ก็เครื่องซ้อนพ่อ
ป๊าด บัดห่า อั่น ไปหาเพิ่นน่ะใส่น้อยน้อยแหมย้านแต่มันหมด
เปลืองเปลืองเปลือง เอ้า น้ำปลานิดนึง อ่ะได้แล้วครับ เอาบวบมาใส่ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่บวบ บ่มีผักครับมื้อนี้ อีตู่เกิดบ่ทันครับ สาวภูพานยังบ่เพาะ แม่นบ่ เอามานำ
เอามาปลูกนำเจ้าแล้วมันยังน้อยอยู่
ขึ้นบ่
ยังบ่ได้ติดมั้งคุณแม่น
อืม
ยังเหลืองอยู่เลย
เอาถ่าอีกสักหน่อย เอา รอให้บวบสุก ก็กินได้ครับผม
ปาดเลิศ
สำหรับแกงกบ
โอ้โห สีสันน่ารับประทานมากเลยจ้ะพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนเด้อจักหน่อย
พูด
มา เมนูตำให้คุณอริสาก่อนจ้ะพี่น้อง เมนูตำไทย มื้อนี้มีมะเขือเทศเด้อ
เมื่อนั้นไม่มีเนาะ
<laughs> แม่น เอาหลายๆเนาะ เจ้ากินหลายๆมื้อน่ะ <laughs> เห็นว่าบ่อิ่มนะ
อืม อืม แล้วก็โฮโร
หัวเราะ หัวเราะแม่อลิสาเหรอลูก
เยอะ น่าจะไม่หวานเหมือนวันนั้นนะ
เอาแบบ
เพราะน้ำตาลเราคนละ
อืม
ประเภทกัน
เอาแบบไม่หวานเหมือนวันนั้นเนาะ มื้อนั้นน่ะหวานแรง หวานแบบว่าน้ำปลาเอาบ่อยู่เลยเนาะ
แม่ซื้อน้ำปลาตั้งหลาย
สุกยัง
อะไรคือ
<laughs> อิหยังคือสุกยังคุณแม่น
ตำบักหุ่ง
บ่ มื้อนี้วันหยัง
อังคาร
มื้อนี้วันอังคาร ยังบ่ฮอดวันศุกร์ สองพ่อลูก
อย่าลายอย่าได้ขึ้นเดินตามคน
ข้อยสามคนกินบ่เท่าเจ้าคนเดียว ชิม ชิมคือกัน
มาหุงแดง
อื้อหือ
ชื่อพี่เลยอีก
บ่ได้รสหยังเลย
เดี๋ยวเอามือ
ได้แต่รสเผ็ดของข่อยได้ จะว่าแบบใด
แล้วก็พ่อก็ได้คือมะนาวแล้วก็พ่อ
แซ่บ อันนี้แซ่บ ยิ่งบ่หวานเกินไป มา ป้าขนาดใส่น้อยเดียวนะนะ ห้าเม็ดน่ะ
เผ็ดนะ
เผ็ดมาก ข่อยขึ้นก็ได้บักพริกนี่บ่ไหวแบบนี้
มันต้องชิมกับซุป
มา เมนูของเราสามคน
อดใจบ่ไหวแล้วแต่ไม่ย่ายยำเลยเป็นจั่งใดแซ่บคือเก่าเหลือเมนูสุดท้ายครับผมตำส้มตำใส่ปลาร้าสูตรสาวภูพาน
ยังไม่ได้กินฝีมือคุณแม่เลยได้เดี๋ยวนี้นะ
แต่ไม่ย่าย อุ้ยข่อยฮะบ่อยากจะเอ่ย
เดี๋ยวเบิ่งหน้ากันก็ยิ่งแขว
ข่อยบ่อยากตำนะ
ยันตีเจอบ่
เป็นจิตใจอ่าเราสมีผัดไอ
พอแล้วไออีกแล้ว
บ่ติดใจก็คือ <laughs> ติดใจที่แบบว่า กินแล้วบ่อยากกินอีกได้ <laughs> บ่แม่นติดใจอันอื่นเด้
เออ
คือคุณอันบอกนะฝีมือคุณอันเพิ่นว่า กินแล้วบ่อยากกินอีก ติดใจหลาย ติดติดอยู่ในใจอะนะ บ่อยากกินอีกเด้อ
แซ่บๆเด้อเฟรนช์ฟรายเพิ่นมื้อนะฮะ
<laughs> เป็นไพ่บักฮุง
แมงเข้าบ่
กินแล้วบ่อยากกินอีกติ
แม่งอันนี้ล่ะมันหลาย
แมงเข้าแล้วแมงเข้าแล้ว
นัวนัว
เดี๋ยวพ่อไปเอาฝามาปิดก่อนลูกแมงมันเข้าแล้วเนี่ยยืนยืนหน่อยยืน
โอ้โหกุกมุกแล้วนะเธอ
หอมมาก
ก่อน
ถ้าเราใส่ข้าวคั่วแฮ่งหอมเดะคุณแม่น
อืมใช่บ่
อืมแม่นได้เนาะ
ลองเบิ่งเนาะเดี๋ยว
ตอนแกง
อีหลี
เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำใหม่
อะนะ ไปใส่ก่อนเนาะ
เออ
ใส่ได้ครั้งหน้าก่อนเนาะ
ฮะหมดแล้วครั้งนี้แหละ ตั้งไฟไหม
โอ้ย จะกินแล้ว
มันก็เปื่อยไปหมดแล้วบัดนี้
เออกบนั่นแหละจะเปื่อยนะ
เอาตอนไหม
นี่นะ
ไม่เอาหรอกเนาะ
อืมน้ำลาย
กินไหม เพราะว่าห้ามตัวนี้ข้างหน้าไอ้เขียว ตัวมันไม่หยกบ่หยกก็คือปลา สัก โอ้โห เล่นเป็นดีผัดยาได้
พ่อกับลูกคือหัวไปสะใจแท้น้อบัดนี้
อืม
เฮ็ดหยังทางนั้นน่ะ
อันนี้ไว้ใส่แกง
อื้อหือ ซิมเบิ่งก่อนเด้อคุณแม่นเด้อ อืม
อีหยังแซ่บแซ่บหรือบ่แซ่บ
นัวมาก แซ่บเอาชิมมึง
เออบ่
บ่อีกล่ะ คุณเลสาซิมบ่
ตำมะรุงสุกนะครับผม
<coughs>
อ่าเท่เท่
อยากกินอยากกิน
อื้อหือ
อืมกินกับข้าวหอม
ว้า
โอ้สีสันแบบ
คือกันเลยเนาะกับตัวนี้ อีกแล้วไม่ยายก็อยากกิน
บ่ได้เผ็ดได้คุณแม่น เพราะว่าเรากินเผ็ดมาโดนแล้ว เรียบร้อยจ้า
ให้ ให้หนูหายเลย ให้หนู
แกงแกงคุณ
ให้หนูหายเลยก็ถอดออกจากนั้นก่อน
มันเป็นบ่
ไม่ไม่ทำยังไงลูกไม่ไม่ทำยังไง ไม่ไม่ทำยังไงลูก ไม่ไม่ทำยังไง
อ่ะนั่งลง พ่อกินข้าว
มันเผ็ดมันเผ็ด
บ้าคลิปนี้ผมยันของออยู่นะ
จำบ่
สามสิบนาทีเจ็ดสิบ
แมงไหม มามาเดี๋ยวแม่ป้อน อ่าหนึ่งสองสามอ้าว มากินข้าวด้วยกันครับผม อ่ะเรียกเร็วๆ
มาครับ
เรียก
เนี่ยเด้อเข้าไป
ลวกปาก
มากินข้าวด้วยกันนะครับ เอาพูดดังๆหน่อยเร็ว
ครับแล้วแต่ครับ มามาครับกินข้าวแลงนำกันครับผมมื้อนี้มีเมนู สองอย่าง แกงกบกับส้มตำ
นี่นี่ของของหนูเอาตัวนี้ก็ได้
จานหนูอยู่นู่น
นี่ไง
อ้าวของนั่นน้ำนี่
ลวกเส้น
แม่นบ่
เนี่ย
มันต้องใส่มือเลย
เหนียว
แซ่บบ่คุณแม่น
อืม มา
กิน อืมโอ้อร่อยไหม อร่อยเหมือนกันเนอะลูก มาแม่ขอหนึ่ง ช้อน อันนี้กินไม่ได้นะครับ <laughs> นี่กินไม่ได้นะครับ
มาพ่อคอย
กินแล้ว
มา
ยิงแก้วลงทุ่งนะครับ
<laughs> นู่นช้อนหนู
นี่นี่นี่ของนั่นน้ำนี่
อืม อืม หนูตักนี่เดี๋ยวแม่เอาให้ อืมอืม อยู่เฉยๆ อย่าทำลูกอย่าทำเดี๋ยวมันหก
มาพ่อบอลเลยมา
<laughs>
อืมเอาเลย อืม
มากินเส้น
กินแต่เส้น
อยากกินเส้น
ปีหน้า ปีหน้าก็ไปโรงเรียนหรอวะ
พี่นาไปโรงเรียน ดื้อก็ดื้อ
เอาเส้น
สิไปตีหมูหรือหมูตีมาเนาะ
อืม
เอาสูตรน้ำ อืม
ยังไม่พูด
อืมอืม
ไอ้นั่งไอ้นั่งลงตรงนี้เออนั่งลงตรงนี้
หนาว
มันคือน้องแกงจะมาบวก
เออนั่งตรงนี้แหละ นั่งตรงกลาง อือหือ
ตื้มน้ำปลาอีกแล้วเหรอบ้านเนาะรอบหลังกะ
อืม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 
เอาเลย
เอาเลย
บิบิบิเถอะ
โอ้ยเอาเอาเอาอันที่นี้ดิลูก
นี่เอาใส่นี้ใส่จานไอ้
นี้ก่อนเนี่ยอันนี้นี่นี่ อาจารย์หนูอยู่นี่อาจารย์แม่ลูก
น้ำปุ่นน้ำปุ่นเนาะมีเย็นเนาะ
ให้แม่เหรอ พอ
แจ่วก็กินแล้ว
เดี๋ยวปุ่นให้กินนะ
แกง ป่น
กวนแห้ง
อืม แซ่บคน
คือหลายหลายเนาะ
มาที่สุดมื้อนี้ห้าตัว ปกติได้สองตัว
มันไม่เผ็ดเลยลูก ฝั่งทางพู้นเนาะค่ะพี่น้องใกล้ๆนาสาวภูพานเพิ่นก็เอารถเกี่ยวข้าวลงมาเนาะ น่าจะเกี่ยวพรุ่งนี้เนาะ ก็สิบ่เกี่ยวหรอกมั้งดึกๆดื่นๆปานนี้เนาะ โอ้กลางคืนจิ้งหรีดก็ออกมาพี่น้อง ออกมาหากินบ่เนาะ แม่ไข่ด้วยได้นี่ เอาไปแล้ว รถเกี่ยวพี่น้องเอ้ยนึกว่าจะบ่เกี่ยวมื้อนี้เนาะเกี่ยวกลางคืนเลยจ้ะมึงเนี่ย ป้าติโถพูนอยู่พุ่น ดึกดึกเบิ่งผักก็งามงามจ้ะ กำลังแบบว่าเจริญเติบโตตอนกลางคืนเนาะผักก็ได้
เอาชิมดูสิ อร่อยไหม
อร่อยไหมครับลูก
อร่อยไหม อร่อย
อร่อย
กินทีละน้อย
ย้ำ
เอากิน
ลูก
ก่อน
ทีละนิดลูกกินทีละนิด
ย้ำ
อร่อยไหม อร่อย ขอบคุณแม่ลิสาหรือยัง ขอบคุณครับ
อยู่เลยเนาะ
<laughs> สูนเนี่ยเนาะเอ็ดดุไรเนาะ
ด่างทำไมมาตอนดึกล่ะลูกหืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ดื้อเลย รอกินข้าวด้วยเหรอ
ไปอะไร
รอกินข้าวก่อนค่อยกลับเนาะ อุ้ยอุ้ยอืมมาเฝ้าน้องเหรอ มาเฝ้าน้องเหรอ อืม เฝ้าน้องกู น้าดำจะไปไหนครับ
ไปไปดูรถเนอะ
ไปดูรถเกี่ยวข้าวเหรอ โอ้อยากดูรถเกี่ยวข้าวกับพ่อ เอาไปไป ให้พ่อพาไปดู คุณแม่น คุณอลิสาจะกลับแล้วบ่จ้า
จ้า
กลับแล้ว
โอ้
เมื่อแล้วลูกน้อยค่อยท่าลูกหลาค่อยทาง
คือนี่แม่นบ่
บ่คือนี่
<laughs>
ใหญ่แล้วเงินใหญ่แล้ว ขอบคุณหลายๆสำหรับเขาเขาแรง
เอา โอ้ขอบคุณหลายๆสำหรับแกงกบคือกันแซ่บขนาด
บ่มี บ่มีหมู่กินนำแหม
จะมาบ่อยๆไหม
จะมาทุกคลิป
โอ
จะมาทุกค้ลิป
<laughs> จะมาถูกคลิปเลยพี่น้องบัดนี้
ให้
น่ะน่าน้ำเนาะ
ให้ใจเขาขาดตายไปเลย
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ สาวภูพานกับทีมงานก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ครับลูกครับเร็ว
อ่าสวัสดีครับ
อ้าว
เอออ่าน
ครับครับก่อนเร็วครับก่อน
น้าน้ำ
ครับอันนี้นี่ครับก่อนครับก่อน
แม่ ขนาดแม่กันยังได้เอาเงินเลย
ครับก่อนเร็วครับก่อนครั
คร
อู้
บ
ับ
โอ้
<laughs>
ย